ส่วนตัวเขาเองก็บาดเจ็บเจียนตายอยู่แล้ว แต่ก็ยังสั่งให้อูซองเอาบัญชีมาให้ อูซองเป็นคนเดียวที่ยังลุกไหว เอาบัญชีมาเปิดดูแล้วเจอสัญญาซื้อขายอพาร์ตเมนต์หลายห้อง รวมทั้งห้องของตัวเองด้วย เขาเอาบัญชีทั้งหมดและสัญญาซื้อขายห้องตัวเองใส่ในตู้อบ แล้วยังดึงสายแก๊สออก พร้อมจะเผาทำลายทุกอย่าง จินโฮยังปากดีสั่งให้อูซองหยุดทำแบบนั้น แต่อูซองไม่สนใจและเผาหลักฐานทุกอย่างทิ้ง แล้วเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ไป สุดท้ายอพาร์ตเมนต์ห้องบนสุดเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง อูซองฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เขาเอาหลักฐานทุกอย่างที่ถ่ายเอาไว้ไปให้ตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่ยอมทำอะไรอพาร์ตเมนต์เลยเพราะหลักฐานรายชื่อพวกนั้นไหม้ไปหมดแล้ว จากนั้นอูซองกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดกับแม่ ใช้ชีวิตแบบเงียบๆ แต่จู่ๆเช้ามืดวันนั้น เขาก็กลับไปโซลอีกครั้งหนึ่ง เพราะยังไงสัญญาซื้อขายก็เผาไปแล้ว อพาร์ตเมนต์เดิมก็ยังเป็นของอูซองอยู่ อูซองกลับไปที่ห้องชั้น 14 ของตัวเอง ในห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วก็มีเสียงดังเหมือนเดิม แล้วหนังก็จบลง